สวัสดีค่ะ มายค่ะ วันนี้เราจะมาทำตับหมูผัดกระเทียมสูตรตับไม่แข็งไม่ขมและไม่คาวค่ะ ส่วนผสมสามเกลอนะคะ ก็จะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทย เกลือและรสดีค่ะ เราจะมาเตรียมวัตถุดิบกันเลยนะคะ รากผักชีมายจะใช้หลังมีดขูดให้เขาขาวแบบนี้นะคะ เอาส่วนดินดินออก จากนั้นก็เตรียมกระเทียมค่ะ เราจะหั่นในส่วนแข็งๆแล้วก็ปอกเปลือกนะคะ แนะนำให้แช่ในน้ำก่อนที่จะนำมาปอกเปลือกนะคะ จะทำให้เปลือกนิ่มขึ้นนะคะ แกะง่ายขึ้น มาตำสามเกลอกันนะคะ ก็อันนี้เราก็ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยผงรสดีเล็กน้อยนะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วมายก็จะใส่เกลือชมพูลงไปนะคะ อันนี้ปกติที่บ้านมายจะใช้เป็นเกลือหิมาลายันหรือเกลือสีชมพูอยู่แล้วนะคะ แอบใส่กระเทียมเพิ่มนะคะ เพราะว่ามายอยากกินกระเทียมเยอะๆ ก็ตำตำตำเลยค่ะ มาเตรียมในส่วนของกระเทียมเจียวกันนะคะ มายจะนำกระเทียมจีนที่ปอกเปลือกแล้วมาใส่ในเครื่องปั่นแบบนี้เลยค่ะ เครื่องปั่นแบบนี้หาซื้อได้ตามออนไลน์เลยนะคะ เอ่อ มายเขย่านิดนึงนะคะ กระเทียมมันจะได้โดนปั่นทั่วๆนะคะ ก็ได้แบบนี้เลยค่ะ ใครจะใส่เครื่องปั่นแบบมายหรือว่าจะสับเองก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ
ตับหมูนะคะ มายเอ่อไม่ได้ถ่ายเอาไว้ตอนที่หั่นแล้วก็ตอนที่ล้างนะคะ พอดีว่าปกติเวลามายถึงบ้านเนี่ย หลังจากไปตลาดเนี่ย ก็จะนำตับมาหั่นแล้วก็ล้างเอาทำความสะอาดเอาไว้เลยนะคะ ก็เลยลืมถ่าย ก็เอ่อจะอธิบายคร่าวๆนะคะ ก็กลับมาเนี่ยมายก็เอามาเอาตับเนี่ยมาหั่นนะคะ แล้วก็นำมาล้าง มายจะล้างด้วยเกลือนะคะ หรือว่าใครจะล้างด้วยน้ำส้มสายชูด้วยก็ได้นะคะ เพื่อลดความคาว แล้วก็นำมาคลุกกับแป้งมันที่ผสมเบกกิ้งโซดาเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีเกลือนิดนึงนะ ผสมสามอย่างนะคะ คลุกเคล้าไปในตับนะคะ ก็คือคนเอามือเนี่ยเคล้าให้เข้ากันนะ แล้วก็เทน้ำทิ้งไว้นะคะ เทน้ำใส่ตัวตับที่มีแป้ง ทิ้งเอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ทิ้งเอาไว้จนเอ่อแป้งกับน้ำมาตกตะกอนนะคะ แบบแยกชั้นกัน แล้วนำก็มาล้างให้สะอาดนะคะ เราจะล้างด้วยเกลืออีกรอบนึง แล้วก็ล้างผ่านน้ำหลายๆน้ำนะคะ เพื่อให้เลือดในตับเนี่ยมันเอ่อออกมาเยอะๆนะคะ เพื่อไม่ให้มันขมนะคะ
หลังจากเราหั่นแล้วก็ล้างตามที่กล่าวมาข้างต้นแล้วนะคะ เราก็จะนำมาล้างน้ำหลายๆน้ำเพิ่มนะคะ เพื่อให้เลือดในตับเนี่ยออกมาเยอะๆค่ะ จะได้ไม่ขมแล้วก็ไม่คาวค่ะ สูตรนี้มายจะนำตับมาลวกก่อนเอาไปผัดนะคะ เพื่อให้ตับเนี่ยเอ่อไม่แข็งจนเกินไปนะคะ เราจะลวกพอเด้งๆนะคะ เหมือนต้มเลือดหมูเลยค่ะทุกคน แล้วก็ตอนที่เราตั้งน้ำเนี่ยเราต้องตั้งน้ำให้เดือดพล่านเลยนะคะ ก่อนจะใส่ตับไม่งั้นตับจะคาวค่ะ ก็จะได้แบบนี้ เราจะมาเจียวกระเทียมกันนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปบนกระทะแล้วก็ตั้งไฟให้ร้อนนะคะ น้ำมันที่มายใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ ก็สังเกตได้จากไขตรงก้นขวดเนาะ เอ่อ เป็นเรื่องปกติของน้ำมันหมูนะคะ แต่เวลาเจออากาศเย็นมันก็จะเป็นไขแบบนี้นะคะ ไม่ได้เสียแต่อย่างใด เราก็จะมาเจียวกระเทียมกันค่ะ อันนี้มายจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะทุกคน ก็ค่อยๆเจียวไป สำหรับน้ำมันหมูมายซื้อจากร้าน เอ่อ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็จะเจียวจนกว่า เอ่อ กระเทียมมันจะมีสีเหลืองทองนะคะ
เดี๋ยวเราจะปรุงรสกระเทียมเจียวนิดนึงนะคะ เราจะใช้เป็นผงปรุงรสหมูหรือรสดีนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ ที่บ้านมายใช้เป็นน้ำตาลหล่อฮั่งก้วยนะคะ หาซื้อได้ตามออนไลน์นะคะ ถ้าใครใช้เป็นน้ำตาลตัวอื่นก็อาจจะลดปริมาณหรือเพิ่มปริมาณตามความหวานของแต่ละชีสเอาเนาะ ก็คลุกเคล้า ให้เข้ากัน ใครจะใส่น้ำตาลหรือไม่ใส่น้ำตาลหรือใส่ผงปรุงรสไม่ใส่ผงปรุงรสอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ หรือใครจะใส่เป็นเกลือก็ได้อย่างเดียว ค่ะ ได้เวลามาประกอบร่างเมนูนี้กันนะคะ ก็ใส่สามเกลอลงไปผัดในน้ำมันค่ะ น้ำมันตัวเดิมที่เจียวกระเทียมนะคะ อันนี้มายใช้ไฟอ่อนก่อนนะคะ เพราะว่ามายกลัวกระเทียมเจียวที่อยู่ในกระทะที่เหลือมันจะไหม้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ตับลงไปผัดนะคะ ตับอันนี้เราลวกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องผัดนานมาก หรือว่าไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะคะ เดี๋ยวตับมันจะแข็งค่ะ ค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลหล่อฮั่งก้วยตัวเดิมนะคะ แล้วก็รสดี รสดีจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ซอสฝาเขียวหรือซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ก็ชิมรสชาติค่ะ อันนี้มายว่ามายหนักมือไปหน่อยค่ะ เค็มนำไปนิดนึงก็ใส่น้ำตาลหล่อฮั่งก้วยตัดรสชาตินะคะ ปิดไฟค่ะ ก็ผัดๆให้น้ำตาลละลายนะคะ อันนี้วิ่งเอาไปให้แม่ชิมนะคะ แม่บอกว่าผ่านนะคะ เมนูนี้เนี่ยแม่ให้สูตรมานะคะ เป็นเมนูที่แม่ชอบทำให้กินนะคะ ค่ะ ก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะ แต่จะใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ อีกที่เหลือมาจะเอามาตกแต่งจานค่ะ ก็เสร็จแล้วค่ะ มีทั้งแบบกับข้าวแล้วก็ราดข้าวให้ดูเลยค่ะ น่ากินไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาเทสดูเนาะ อืม อืม อร่อย สูตรนี้นี่เหมือนที่อยู่ในต้มเลือดหมูเลยทุกคน อร่อยมาก เมื่อกี้น้ำเดือด เดี๋ยวไปทำกันนะ